Samsung Galaxy Note 5 ในปี 2022 หรือปลายปี 2022 นะครับผมจากราคา 25,900 บาท เหลืออยู่ 1,050 บาท เนี่ยผมสั่งซื้อมาในเพจกลุ่มซื้อขายมือถืออะไหล่จากแอดมิน สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ ก็เพิ่งสั่งซื้อ Galaxy Note 5 มา เห็นหลายคนบอกว่าให้เอาเล่นเกมให้ดูหน่อย ได้มาในราคา 1,050 บาท ซึ่งราคาเปิดตัวมันอยู่ที่ประมาณ 25,000 เลยนะ 25,900 นะครับ ยังสภาพสวยอยู่เลยอะทุกคน แต่ว่าผมไปเจอตำหนิมาแล้วก็คือฝาหลังมันไม่มี ตูดชาร์จมันหลวมหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ผมเองก็ไปซื้อฝาหลังมานะครับผมนี่เลยฝาหลังประมาณ 100 บาทเอง เป็นสีเงินนะครับผมได้มาสีเงินมันจะมีให้เลือกอยู่สีทอง สีดำแล้วก็สีเงิน ก็ยังถือว่าดูหรูหราดูพรีเมียมดี ตัวเครื่องน่าจะโดนแกะซ่อมเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ สภาพยังถือว่าสวยดีนะครับผมรองรับ 4G แล้วก็ ถือว่าสวยดีอยู่นะทุกคน แต่ตัวชาร์จเป็นแบบ Micro USB นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบดีไซน์รุ่นเก่าแบบปุ่มกด เป็นหน้าจอแบบ QHD แล้วก็ดูหนังฟังเพลงจะเหมาะมากนะครับ ผ่านมาก็เปิดตัวมาปี 2015 เลยนะทุกคน ก็ประมาณ 6-7 ปี คือผมเรียกว่าผมโดนหลอก ขายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมปรับแสงให้ดูนะทุกคน ผมแกะดูก่อนหน้าแล้วนะครับ นี่เลยมันจะเห็นไอคอนซ้อนๆอยู่นะครับ เขาเรียกว่าหน้าจอเบิร์นนะครับผมหรือหน้าจอมันผิดเพี้ยน นะครับ แต่ว่าการใช้งานอย่างอื่นก็ปกตินะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบบชัดๆนะครับ เนี่ยไอคอนซ้อนแบบโอ้โหน่าเกลียดมากนะครับ แต่ว่า พ่อค้าบอกในแชทหรือคอมเมนต์นะครับ ก่อนที่ผมจะซื้อมาเขาบอกว่าบอร์ดดีจอดีนะครับ แล้วก็เขาก็ส่งเครื่องจริงนะ นี่ประมาณนี้ทุกคนขายเป็นงานจองานบอร์ด บอร์ดดี บอร์ดจอดีเขาบอกว่าแล้วก็มีตำหนิตูดชาร์จหลวมอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีฝาหลังผมรับได้นะในตำหนิตรงนี้แต่ว่ามัน burn ขนาดนี้คือไม่ไหวอะทุกคนดูดิภาพมันจะเวลาเราดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยมันจะมีไอคอนซ้อน นะครับที่ผมไม่กล้าเอาโน้ต8โน้ต9มาก็ประมาณนี้ผมกลัวว่ามันน่าจะจอ burn นะครับเวลาถ่ายรูปภาพก็จะเห็นหน้าจอแอปซ้อนประมาณนี้ กล้อง 16 ล้านพิกเซลนะครับผมกล้องเนี่ยถือว่าสวยดีนะครับถ้าพูดถึง Note 5 เน้นถ่ายรูปใช้งานทั่วไปบอกเลยว่าถือว่ายังตอบโจทย์นะครับ ก็เอามาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนะครับTikTok แบบนี้ผมว่ายังถือว่าตอบโจทย์นะความละเอียดของกล้องถ่ายวิวได้ถึง UHD หรือระดับ 4K แล้วก็ Full HD 60 frame rate ได้นะครับผม กล้องหน้ากล้องหลังก็ยังถือว่าสวยดีนะครับชัดละเอียดดี แล้วก็ตัวเครื่องนี้จะมีปากกา S Pen ให้เราใช้งานนะครับเอาไว้จดโน้ตพิมพ์งานต่างๆทุกวันนี้ก็ถ้าซื้อมาใช้งานแบบทั่วไปพิมพ์งานจดโน้ตที่เป็นเครื่องสภาพดีนะไม่ใช่แบบหน้าจอ burn แบบนี้ก็ผมว่ามันก็ยังเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ก็มันเป็นแรม4 ROM 32 กิกแล้วก็ CPU ของ Exynos กล้องดีไซน์รูปทรงก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องดีไซน์ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนเรื่องหน้าจอมันคมชัดด้วยนะครับแล้วก็กล้องสวยอะ ราคาล่าสุดนะครับในปลายปี 2022 มือ 2 ส่วนมือ 1 ไม่มีขายแล้วนะครับผมอาจจะมีต่างประเทศที่นำมาขายเคลียร์สต็อกอาจจะมีอยู่แต่ถ้าเป็นมือถึงที่ผมไปซื้อมาก็อย่าง 1,050 บาทหรือว่าร้านที่หรือว่าพ่อค้าที่ผมไม่ได้ซื้อด้วยอีกคนหนึ่งเสียดายมาก 1,500 ตัวนั้นน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ราคาที่เขาขายแบบตามร้านออนไลน์หรือร้านตู้ที่เขาเอามาขายมือ 2 จะอยู่ที่ประมาณ 2,900 นะครับหรือ 3,900 เลยซึ่งถ้าเป็นราคา 3,900 เนี่ยผมแนะนำไปซื้อ Note 8 Note 9 S8 S9 ดีกว่านะครับผม S9 หรือ S9 Plus ดีกว่าในราคา 3,900 นะผมแนะนำรุ่นพวกนี้ดีกว่านะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้เอามาเพราะว่ามีหลายคนขอมาเหมือนกันแล้วก็มันยังไม่ได้ราคา ปลายปี 2022 หรือปี 2023 ยังน่าใช้อยู่ไหม ก็เอามาใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงดู YouTube เล่นเฟซแล้วก็โหลดแอปโหลดเกมได้ถ่ายรูปนะครับผมเน้นถ่ายรูปกล้องสวยกล้องชัด ก็ยังถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของดีไซน์รุ่นเก่า แล้วก็ได้ในราคาที่ถูกลง 2,900 หรือประมาณหลักพันหรือ 2,000 บาทนะครับซึ่งปกติก็เปิดตัวกันหลักหมื่นเลย 20,000 กว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้ก็หาซื้อได้ในราคาแบบถูกๆ สเปคบางอย่างหรือเซ็นเซอร์นะครับการทำงานบางอย่างถ้าเราเจอเครื่องที่สภาพดีนะผมว่า ยังน่าใช้กว่ามือถือของ ซัมซุงที่เปิดตัวมา 3-4 พันหลายรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องเรื่องแบตเรื่องฮาร์ดแวร์ต่างๆการเล่นเกมก็เอามาเล่นเกมแบบพวกสเปคเบาๆ RoV Free Fire PUBG ได้แล้วก็พวกเกม Roblox Mobile Legends อะไรประมาณนี้เล่นได้สบายๆแต่ว่าก็อาจจะปรับกลางๆเล่น ส่วนข้อพิจารณาที่ก่อนที่จะซื้อรุ่นเก่าๆนะครับก็ หน้าจอ burn หลักๆเลยที่ผมเจอเครื่องนี้นะครับแล้วก็2แบตเตอรี่เสื่อมนะครับแบตเตอรี่ลดไวแล้วก็3ในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ก็เริ่มเสื่อมการตามการใช้งานนะครับแต่ถ้าเราได้สภาพดีก็ยังถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อแล้วกัน เครื่องที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น Android 7 นะครับแต่ถ้าลง ROM Mo เนี่ยได้ถึง Android 12 Android 13 นะครับผมแล้วก็ Android ล่าสุดเนี่ยผมยังไม่ได้อัปเดตนะมันมีขึ้นอัปเดตมาให้แล้ว แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันถึงสุด Android ไหนนะครับก็ขออภัยด้วยใครที่ใช้อยู่ก็มาคอมเมนต์ได้ มา test เกมพวก RoV Free Fire PUBG หรือเกมอื่นให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ก็ได้เครื่องมาแล้วแบบโอ้โหอารมณ์เสียมากเลย พ่อค้าบอกว่าหน้าจอดีแต่ว่าเอามาแบบจอ burn โคตรหนัก แต่อย่างอื่นก็ปกตินะทุกคนแล้วก็ไปซื้อฝาหลังมาเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนฝาหลังอะไรก็เดี๋ยวมาลอง test เกมดูโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ